คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะสวทตรัง FM 91.25 MHz AM 810 กิโลเฮิรตซ์นะคะติดตามเราผ่านหน้า Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์ค่ะก็จะได้รับชมทั้งภาพและเสียงแอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วยและก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรายการย้อนหลังนั่นคือ YouTube Channel ของสวทตรังกรมประชาสัมพันธ์ค่ะยยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะและวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณวันใหม่คงนครนิติกรชำนาญการพิเศษศาลจังหวัดตรังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้เราก็จะมีความรู้ดีๆที่จะมาบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนประเด็นแรกเลยค่ะคุณวันใหม่ค่ะการคุ้มครองสิทธิประชาชนเกี่ยวกับการขอปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าทุกคนต้องการที่จะได้รับสิทธิเสรีภาพนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าหากว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นนะคะก็ มีการจับกุมตัวมาทำให้คนเรามันสูญสิ้นอิสรภาพตรงช่วงเวลานั้น
ใช่ค่ะ
นะคะ
ทุกคนจะโหยหาอิสระภาพมาก ปล่อยแค่ชั่วคราวก็ยังดี
ค่ะ
ตรงนี้มีขั้นตอนอะไรอย่างไรสิทธิของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้มีมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะสำหรับในปัจจุบันนี้นะคะ ได้มีการแก้ไขกฎหมายหลายๆตัวนะคะเพื่อที่จะไปคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องการขอปล่อยชั่วคราว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ ตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหามานะคะก็คือนำส่งต่อทางศาลภายใน48ชั่วโมงนับแต่
ค่ะ
เวลาที่ส่งต่อพนักงานสอบสวนนะคะ
อืมค่ะ
หลังจากที่นำตัวมาส่งต่อศาลแล้วเนี่ยก็คือทางผู้ต้องหาเองเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องใบเดียว
ค่ะ
ค่ะคำร้องใบเดียวฉบับนี้นะคะก็เป็นคำร้องที่จะขอให้ปล่อยเขา ในระหว่างที่เขาถูกดำเนินคดีค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งศาลก็จะพิจารณานะคะว่า สามารถที่จะปล่อยได้หรือเปล่ามีเหตุที่สมควรจะขังเขาไหม นะคะอย่างเช่นดูพฤติการว่าพฤติการแห่งคดีเนี่ยมันร้ายแรงหรือเปล่านะคะแล้วก็เขามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไหมเขา
ค่ะ
มีทางที่จะมีความคิดจะ
หลบหนีอ๋อ
มีความคิดที่จะหลบหนีหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะไปยึดโยงกับเรื่องของหลักประกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะเคยได้ยินกันว่าจะต้องไปหาเงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้มาเพื่อที่จะมาวางต่อศาลก่อนที่จะได้รับ
ค่ะ ก่อนที่จะได้รับอิสรภาพไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันนี้เรามาเปลี่ยนแนวคิดกันใหม่
อ๋อ คือเมื่อก่อนเนี่ยดิฉันเคยได้ยินมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประกันเนี่ยบริษัทประกันภัยต่างๆเนี่ย work มากเลย
ค่ะ
ในการที่จะแบบให้ไปซื้อประกันเพื่อที่จะเป็นแบบเป็นหลักประกันสัญญาที่จะปล่อยตัวชั่วคราว
ใช่ค่ะ ค่ะเราเรียกกันว่าประกันภัยอิสรภาพนะคะ
อ๋อ อาค่ะ
ตรงนี้ก็จะต้องมีการไปเช่าหลักทรัพย์กันแต่ในปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนนะคะ
อา อ๋อค่ะ
มีการเปลี่ยนก็คือเมื่อผู้ต้องหามาถึงศาลเนี่ยเขาจะทำคำร้องใบเดียวนะคะซึ่งทาง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จะ ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำช่วยเหลือในการที่จะจัดทำคำร้องฉบับนี้นะคะเสนอต่อศาล
ค่ะ
นะคะศาลก็จะพิจารณาว่า จากพฤติการทั้งหมดนะคะแล้วก็ จะมีการนำวิธีการประเมินความเสี่ยง
อาค่ะ
มาใช้ด้วยนะคะซึ่งการประเมินความเสี่ยงนี้หมายถึงว่าเป็นการสอบถามข้อมูลจากทางผู้ต้องหา
ค่ะ
เพื่อที่จะดูว่า เขาได้อยู่ในบ้าน บ้านที่เขาอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่บ้านที่ตามสำเนาทะเบียนบ้านหรือเปล่า
ค่ะ
มีงานทำมีอาชีพไหมมีการทำงานนั้นมาแล้วกี่ปีซึ่งระบบต่างๆตรงนี้เนี่ยหลังจากเราได้ข้อมูลแล้วจะนำไปเข้าระบบประเมินความเสี่ยง
อืม ค่ะ
ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเราเรียกว่าเป็นระบบ COS นะคะ
ค่ะ
ซึ่งระบบตรงนี้จะประเมินออกมาว่า จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่จะหลบหนี
อืมค่ะนะคะมันต้องผ่านเกณฑ์อะไรยังไงคะถึงจะได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้
คือถ้าหากว่าอยู่ในเกณฑ์ความเสี่ยงต่ำ
ค่ะ
หรือว่า ปานกลางตรงนี้ก็คือศาลอาจจะใช้วิธีการปล่อยชั่วคราวโดยให้สาบานตน
อาค่ะ
นะคะสาบานทั้งนี้ต้องเป็นคดีที่มีอัตราโทษไม่เกิน10ปีด้วย
ค่ะๆ
นะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นอัตราเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงๆแล้วก็ มีความเสี่ยงสูงอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้วิธีการวางหลักทรัพย์เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะอืม
ซึ่งตรงนี้ การประเมินความเสี่ยงเนี่ยเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของศาลนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยศาลจะไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนักในการที่จะพิจารณา แต่ในปัจจุบันนี้ทางผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเนี่ยเขา มีการนำข้อมูลของเขาเพื่อ
ค่ะ
เสนอต่อศาลพิจารณาร่วมด้วย
อืมแล้วเราจะสืบเสาะข้อเท็จจริงกันยังไงว่าข้อมูลที่เขาให้เรามาเนี่ยมันแน่นอนถูกต้อง100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ หลังจากที่มีการสอบถามจากผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราอาจจะมีการตรวจสอบกลับไปยัง
อ๋อ
ผู้นำชุมชน
ค่ะ
ตรงนี้ผู้นำชุมชนมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่ง
อืม
เป็นมาตรการหนึ่งในการที่ศาลจะนำมาใช้ในการปล่อยชั่วคราวด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็คือการตั้งผู้กำกับดูแล
อา
อ่า ที่เราเคยได้ยินกันว่าการตั้งผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราว
ค่ะ
นะคะ ซึ่งตรงนี้หลังจากที่ศาลได้ข้อมูลแล้วอาจจะมีผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันหลายๆท่านเนี่ยเคยได้รับโทรศัพท์จากทางศาล
ค่ะ
นะคะ เนื่องจากทางศาลเนี่ยได้รับข้อมูลจากทางจังหวัดมานะคะว่า จะมีทำเนียบมีบัญชี
อาค่ะ
เป็นเบอร์โทรเป็นชื่อนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ทางศาลเนี่ยตรวจสอบข้อมูลกลับไปได้
อืมค่ะก็คือเอาคนใกล้ชิดคนในชุมชนผู้นำชุมชนนั่นแหละที่รู้จักลูกบ้านของตัวเองเป็นอย่างดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นข้อมูลอีกทางหนึ่งที่นำมาเสนอศาลพิจารณา ตรงนี้ทาง
อืม
ผู้นำชุมชนไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะๆบางคนอาจจะตกใจก็ได้ค่ะคุณวันใหม่พอได้รับโทรศัพท์จากศาลเอ๊ะตกใจเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้นำชุมชน
ใช่ค่ะ
รับโทรศัพท์ด้วยนะคะ <chuckles>
ค่ะเพราะว่ามันจะต้องมีการคุ้มครองสิทธิ์ทั้งทางฝ่ายผู้ต้องหาหรือจำเลย
ค่ะ อา
รวมไปถึงผู้เสียหายด้วย
ค่ะอา
ค่ะเพราะว่าในบางคดีเนี่ยอย่างเช่นในคดีทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
นะคะหรือว่าคดีความผิดเกี่ยวกับเพศ
อ๋อ
อา
เนี่ยสมมุติ ผู้ต้องหากับผู้เสียหายบ้านอยู่ใกล้กัน
ค่ะ
เออมันก็จะมีส่วนที่จะเอามาพิจารณาอีกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยถ้าหากว่าผู้ต้องหาเขาได้รับการปล่อยชั่วคราวไปเขาอาจจะ
อาๆ กังวล
กังวลมีความกลัว
กลัวด้วยค่ะใช่
แต่ทั้งเนี้ยทางผู้เสียหายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาเสนอข้อมูลต่อศาลได้นะคะ
อ๋อ
ค่ะคือในปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีฐานข้อมูลผู้เสียหายด้วย
ค่ะ
นอกจากจะมีฐานข้อมูลของจำเลยแล้วนะคะเหมือนผู้ต้องหาจำเลยถูกดำเนินคดีที่ศาลเรามีฐานข้อมูลที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้ในส่วนของผู้เสียหายก็เช่นเดียวกัน นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาสามารถมีสิทธิ์คือเขามีสิทธิ์ที่จะมาคัดค้าน
ค่ะ
การขอปล่อยชั่วคราวได้
อืมค่ะทีนี้ไอ้คำว่าการขอปล่อยตัวชั่วคราวชั่วคราวเนี่ยมันนานมากแค่ไหนคะ
ก็จะมีระหว่างสอบสวน
อา
นะคะตั้งแต่ถูกจับกุมจนกระทั่ง ก่อนที่พนักงานอัยการจะยื่นฟ้องคดีต่อศาลเราเรียกว่าชั้นสอบสวน
ค่ะ
หลังจากที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องแล้ว
ค่ะ
จนกระทั่งศาลมีคำพิพากษาตรงนั้นเป็นชั้นพิจารณา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาของศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งก็จะเป็น2ชั้นอยู่
อืมนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นการคุ้มครองสิทธิ์นะคะคือทุกคนก็จะมีสิทธิ์มากขึ้นเพียงแต่ว่าต้องอยู่ในกรอบที่เรากำหนดไว้ใน
ค่ะภาย
ต้องผ่านเกณฑ์การประเมินด้วย
ค่ะ
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันผู้เสียหายก็สามารถที่จะยื่นคัดค้านการขอปล่อยตัวชั่วคราว
ใช่ค่ะ
ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืมค่ะนะคะก็แล้วก็มันมีอยู่2ชั้นชั้นสอบสวนกับชั้นพิจารณา
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะประชาชนรับทราบถึงสิทธิของตัวเองเกี่ยวกับการขอปล่อยตัวชั่วคราวมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ตรงนี้ก็คือ จะมีการประชาสัมพันธ์ในหลายๆส่วนแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ อาใช
ที่ผ่าน่มาก็คือทำให้
ค่ะ
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ลงไปยังพื้นที่น้อยลง
ค่ะ
นะคะซึ่งก็คือต้องอาศัยโดยทางสถานีวิทยุอีกทางหนึ่งนะคะ
อืมค่ะแล้วที่ศาลเองล่ะคะเหมือนสมมุติบางคนเนี่ยไม่เคยกระทำความผิดอะไรเลยแต่วันหนึ่งมาทำความผิดเข้าไปพอขึ้นไปสู่ศาลทุกคนพอได้ยินคำว่าศาลเนี่ยทุกคนตกใจหมดแล้วแหละดิฉัน
ค่ะ <chuckles>
นึกภาพ ทุกคนได้เลยว่าเอ๊ะไม่รู้จะทำยังไงให้ดีเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เรามีพนักงานของศาลที่จะให้คำแนะนำกับผู้ที่ไปติดต่อศาลของเรายังไงคะ
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็คือจะมีพนักงานต้อนรับนะคะหรือเราเรียกกันว่าสาวเสื้อฟ้า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะสาวเสื้อฟ้าเนี่ยจะให้บริการอยู่ที่บริเวณที่หน้าศาลเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าหากว่าไปศาลปุ๊บ มีญาติหรือว่ามี คนรู้จักที่ว่าเราจำเป็นต้องที่จะต้อง
อะฮะค่ะ ค่ะ
ขอคำแนะนำตรงนี้ ไม่ทราบจะไปตรงไหนก่อนไปหาสาวเสื้อฟ้าเลยอ้า
โอ ก็คือพอมองเห็นสาวเสื้อฟ้ามีปัญหามีข้อข้องใจอยากรู้เรื่องอะไรถามสาวเสื้อฟ้าได้
ใช่ค่ะ
ค่ะสาวเสื้อฟ้าก็จะให้คำตอบได้เพราะฉะนั้นไปที่ศาลไม่ต้องตกใจถ้าทำอะไรไม่ถูก
ค่ะ
ก็ไปบอกกล่าวสาวเสื้อฟ้าเลยว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้1
ค่ะ
2 3 4 5แล้วเนี่ยต้องทำอะไรยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะก็เป็นเหมือนทีมประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
ที่จะให้ความรู้กับประชาชนแล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ด้วยนะคะทุกเรื่องตอบได้
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
<chuckles>
นะคะก็เป็นเรื่องราวของการคุ้มครองสิทธิประชาชนเกี่ยวกับการขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะถ้าเกิดว่าไม่ทราบข้อมูลหรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอย่างไรก็ติดต่อไปที่ศาลจังหวัดตรัง
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะไปหาน้องสาวเสื้อฟ้านะคะไปถามจะได้คำตอบที่ดีแล้วก็มีข้อสงสัยคุณอาจจะสงสัยมากกว่าดิฉันก็ได้นะคะทีนี้ปัจจุบันเนี่ยด้วยจำนวนคดีที่เข้ามาสู่ศาล
ค่ะ
แต่ละวันเราต้องยอมรับนะว่ามันเยอะขึ้น
เยอะขึ้นค่ะ
เยอะขึ้นมากแล้วศาลเองก็พยายามทุกวิถีทางที่จะลดขั้นตอนหรือว่าให้จำนวนคดีที่เข้าสู่ศาลลดน้อยลงมีกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเบื้องต้นอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเรื่องของเทคโนโลยีที่เอาเข้ามาใช้ในการทำงานของศาลเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของคดีแพ่งกันบ้างนะคะในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยเนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ย
อา ค่ะ อืม
ก็คืออาจจะเกี่ยวกับคดีเช่าซื้อรถ
ค่ะ
นะคะหรือว่ากู้ยืมอะไรต่างๆใช่ค่ะ
กู้ยืมบัตรเครดิต เช่าซื้ออืมค่ะ
ซึ่งคดีประเภทนี้จะมีมากขึ้น
ค่ะ
นะคะแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีศาลจังหวัด
มีศาลแขวง
มีศาลแขวง
อามาช่วยแบ่งเบาไป
ค่ะแต่ทีนี้เราต้องดูทุนทรัพย์ด้วย
ค่ะ อา
นะคะว่าถ้าหากว่าทุนทรัพย์หมายถึงว่าที่เขาเรียกร้องมาทางฝ่ายโจทก์เรียกร้องมาไม่เกิน300,000เนี่ย
อะฮะ ค่ะ
จะต้องไปศาลแขวง
ไปศาลแขวงอาค่ะ
ค่ะแต่ถ้าหากว่าเหมือนของถ้าเกินจากนั้นก็คือเรามาศาลจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ซึ่งในตอนที่เราส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องไปให้ทางฝ่ายจำเลยทราบเนี่ยจะมีตัว QR code อยู่
อา
นะคะเพื่อที่จะให้
ค่ะ
ทางฝ่ายจำเลยนี้เขาสามารถที่จะสแกนแล้วก็แจ้งความประสงค์ต่อศาลได้ถ้าหากว่าในกรณีที่เขา1ต้องการ ไกล่เกลี่ยออนไลน์
อาค่ะ
ค่ะซึ่ง การไกล่เกลี่ยออนไลน์ตรงนี้ก็ถ้าหากว่ามีการสแกนQR code ตัวนั้นได้แจ้งข้อมูลเข้ามาทางศาลก็จะมีการประสานกลับไป
ค่ะ
นะคะแล้วก็ประสานทางฝ่ายโจทก์ทางฝ่ายจำเลยแล้วก็จัดให้มีการไกล่เกลี่ยออนไลน์ขึ้นซึ่ง คู่ความไม่ต้องมาศาล
อืมค่ะนะคะก็เป็นการเอาเทคโนโลยีมาใช้แต่ไอ้เรื่องของเทคโนโลยีนี่แหละค่ะบางทีมันก็เหมือนดาบสองคม
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้จำได้ว่าเคยมีข่าวเกี่ยวกับตุลาการอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วก็มีให้สแกน
ค่ะ
QR code เพื่อจ่ายค่าปรับด้วย
อ๋อ
คุณวันใหม่มีคำแนะนำอะไรให้ประชาชนได้สังเกตว่าเอ๊ะคือมิจฉาชีพเองก็พัฒนาไปเรื่อยอะนะคะปกติก็จะส่ง SMS หรือไม่ก็ให้เราดาวน์โหลดแอปหรืออะไรเหล่าเนี้ยแต่หลังๆเนี่ยจะเริ่มเป็นจดหมายไปถึงบ้านแล้วก็มีให้สแกน
ค่ะ
QR code เออตรงเนี้ยมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะถ้าหากว่าคือส่วนใหญ่คนที่ได้รับหมายของทางศาลเนี่ยเขาจะ
อืมค่ะ
ต้องตรวจสอบตัวเองก่อนนะคะอันดับแรก
อา
ว่าเอ๊ะเรามีหนี้หรือเปล่าหรือว่าเรามี
ค่ะ
คือต้องอ่านคำฟ้องก่อนนะคะ
ค่ะๆอย่าตกใจนะอย่ารีบสแกน
อ่านคำฟ้องว่า ใช่ค่ะ <laughs> อย่ารีบสแกน
<laughs> ค่ะ
ต้องอ่านข้อมูลก่อนว่าเอ๊ะใครเป็นโจทก์ใครเป็นจำเลยเป็นคดีของศาลไหน
ค่ะ
แล้วก็ที่เขาฟ้องเราอ่ะมันใช่ในชีวิตจริงเรารู้นี่ <laughs> ค่ะแต่ถ้าหากว่าเราไม่เคยเปิดบัตรเครดิตเลย
อาใช่เรารู้อยู่แล้ว ค่ะ
ของสมมติเป็นของธนาคารแห่งหนึ่งส่ง ยื่นฟ้องคุณมาแต่คุณไม่เคยมีบัตรเครดิตของธนาคารแห่งนี้
มายื่นมา ค่ะ
มันต้องมีข้อสงสัยแล้วล่ะว่ามันต้องมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ อาใช่
ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจ
ค่ะ
คุณติดต่อโทรศัพท์ ติดต่อกลับมาที่ศาลจังหวัดตรัง
ค่ะ
นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 075-218-052
ค่ะ
นะคะ ต่อ100หรือ126หรือถ้าหากว่าไม่ทราบว่าจะต่อเบอร์ไหนก็คือคุณกดไปเลยแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็จะจัดการโอนให้
อาค่ะนะคะก็คือโทรสอบถามก่อนอันเนี้ยที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่าน้องเขยดิฉันเองค่ะ
ค่ะ
มาวันหนึ่งมีหมายศาลไปจะยึดบ้านทีนี้เอ๊ะตกใจก็ฉันไม่เคยไปกู้หนี้ยืมสินที่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะก็โทรไปติดต่อปรากฏว่าเป็นคนที่ชื่อและนามสกุลเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะนะคะ ก็มีมันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ค่ะคุณผู้ฟังขานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในส่วนของเจ้าหนี้หรือเราอาจจะเป็นผู้ค้ำประกันอะไรเหล่านี้นะคะตรวจสอบให้ดีว่าเคยไปทำธุรกรรมพวกนี้บ้างหรือไม่
ค่ะ ธุรกรรม <chuckles>
อย่าเพิ่งปักใจเชื่อในครั้งแรกต้องอ่านให้หมดอ่านให้ละเอียดด้วยใช่ไหมคะคุณวันใหม่
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็เรื่องของการสแกน QR code ก็อย่าเพิ่งสแกนโทรไปถามก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะ 075218052
ค่ะ
ค่ะนะคะโทรไปเลยนะคะถ้าไม่รู้ว่าจะกดอะไรก็ จะมีคนโอนสายให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะต่อ
100
100 126หรือว่าในระบบเนี่ยก็บอกว่า
100
ติดต่อประชาสัมพันธ์ก็กด0อะไรประมาณนี้
ก็จะ ค่ะกดศูนย์ติดต่อโอเปอเรเตอร์ค่ะนะคะก็สามารถที่จะ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงเรื่องของบรรดามิจฉาชีพได้เดี๋ยวนี้มาสารพัดแบบล่าสุดจังหวัดตรังของเราค่ะคุณวันใหม่คะส่งลิงก์มาบอกว่าได้ตั๋วบินฟรีกับ
ใช่ค่ะ
Lion Air
อ๋อ ค่ะ
ปรากฏว่าเขาให้ใส่รหัสเลขบัตรประชาชนให้สแกนใบหน้าแป๊บเดียว10กว่าล้านหายวับไปเงินที่อุตส่าห์ทำมาตลอดทั้งชีวิตค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากประชาชนด้วยนะคะอย่าเพิ่งไปสแกนหรือว่าอย่าเพิ่งไปกดลิงก์อย่าไปยุ่งอะไรพวกนี้เลย
โอ้ค่ะ ค่ะ
นะคะมันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นทีนี้นอกเหนือจากเทคโนโลยีที่เราจะให้มีการไกล่เกลี่ยออนไลน์กันแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะของศาลจังหวัดตรัง
ค่ะ ก็คือเกี่ยวกับการยื่นฟ้องนะคะยื่นฟ้องเนี่ยก็คือเรานำระบบ
ค่ะ
e-filing เข้ามา
อา
ซึ่งตรงนี้ทางท่านทนายความหลายๆท่านก็คือได้ใช้ตรงนี้อยู่แต่ว่าก็คือมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า
ค่ะ
ทางศาลก็คือได้นำวิธีการนี้เข้ามา
อืม
ทางท่านทนายความหรือว่าโจทก์ที่เขาต้องการที่จะยื่นฟ้องเนี่ยเขาไม่ต้องเดินทางมาศาล
ค่ะ
นะคะซึ่งเขาสามารถยื่นฟ้องผ่านระบบ e-filing ได้เลย
ค่ะ
นะคะยื่นฟ้องได้ตลอด 24 ชั่วโมง
อ
แต่ว่าทางศาลเนี่ยจะมาเปิดในช่วงวันเวลาทำการ
ืม ค่ะค่ะ
ซึ่งก็จะให้ความสะดวกกับคู่ความมากขึ้น นอกจากนี้ การติดตามในระบบ COS
ค่ะ
ในระบบ COS สามารถดำเนินการกระทำการได้หลายอย่างนะคะ จะขอแนะนำว่าอย่างเช่นในกรณีที่คู่ความ บางคนนะคะก็คืออาจจะ ถูกดำเนินคดีที่จังหวัดอื่น
ค่ะ
สมมุติว่าท่านไปเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลก
อา
แล้วก็ถูกดำเนินคดีที่นั่นอาจจะเป็นคดีขับรถประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ซึ่งก็คือถ้าไม่จำเป็นเราไม่ไปอยู่แล้วเราอยู่ที่ตรังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อา ค่ะใช่ค่ะ
แต่ เนื่องจากว่าท่านจะต้องไปต่อใบขับขี่
อ๋อ
หรือว่าต้องทำอะไรที่ว่า เขาบอกว่าต้องเอาเอกสารยืนยันมานะว่าคดีของคุณสิ้นสุดแล้ว
ค่ะ
มันเสร็จแล้วอ่ะ
อา
ต้องการคำพิพากษาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
คุณมาติดต่อคุณจะไปติดต่อที่ศาลจังหวัดไหนก็ได้นะคะเพื่อที่จะเข้าในระบบ
ค่ะ
COS
โอ้ไม่จำเป็นต้องไปถึงพิษณุโลก
ไม่ต้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นระบบคัดถ่ายคำพิพากษาระหว่างศาลยุติธรรมทั่วประเทศ
ค่ะ อืม
แต่ใน ระยะหนึ่งเรามีการพัฒนาขึ้น นะคะก็คือคุณไปติดต่อบอกว่าต้องการที่จะขอคัดถ่ายในคดีนี้
ค่ะ
นะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะ แนะนำวิธีการเข้าในระบบ COS ให้
อืมค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นก็จะมีการเหมือนกับเป็นการส่งข้อมูลไปยังศาลจังหวัดพิษณุ
อื
โลก
มประมาณนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เยอะขึ้นมาก
ใช่ค่ะ
เลยทีเดียวอันนี้คำถามจากคุณผู้ฟังทางบ้านหลังจากที่รู้ว่าเราจะมีคุยกับศาลวันนี้ก็ถามมาบอกว่าสมมุติว่าอย่างตาสีตาสาโดนเรื่องราวอะไรขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเป็นคดีความขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีเงินที่จะไปจ้างทนายทางศาลจังหวัดตรังมี
ค่ะ
การให้ความช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำเรื่องนี้ยังไงคะ
ค่ะในคดีที่มีการฟ้องคดีต่อศาลแล้วนะคะก็คือในทุกคดีจะมีการสอบถามค่ะ
ค่ะ อา
หลังจากที่มีการสอบถามคำให้การว่าคุณจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธ
ค่ะ
แล้วคุณต้องการทนายไหม
อ๋อ
คุณมีทนายหรือยัง
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มี ก็คือทางศาลก็จะมีการจัดทนายขอแรงให้
ค่ะ
ซึ่งก็คือทางทนายขอแรงเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะเลือกได้แต่ว่าศาลจะมีบัญชีอยู่อะค่ะ
ค่ะ
มีบัญชีเป็นทะเบียนทนายขอแรงซึ่งก็คือจะตามรันตามเลขไป
อาค่ะ
นะคะ เพื่อที่ค่ะ
ก็คือพร้อมที่จะช่วย
ค่ะใช่ค่ะ
พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะถ้ายังไงแล้วก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็ที่ศาลเนี่ยเขาก็จะแจ้งตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องไปขอให้ไปตามนัด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้สำคัญนะคะ
ค่ะอย่าหลบเลี่ยงอย่าหลบเลี่ยงนะคะซึ่งณวันนี้เนี่ยจำนวนปริมาณคดีที่เข้าสู่ศาลจังหวัดตรังนี่ก็ยังเยอะอยู่
ก็ยังเยอะอยู่นะคะ <chuckles>
ยังเยอะอยู่ค่ะ ค่ะนะคะซึ่งศาลเองก็พยายามที่จะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้นอกจาก e-filing แล้วก็ระบบ
อืม ค่ะ
COS แล้วยังมีอีกอย่างอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ก็คือในระบบการค้นหาเขตอำนาจศาลต่างๆหรือว่าการคืนค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยก็คือ
อืม
จะมีการให้เขียนคำร้องอะไรแล้วก็เราใช้ระบบการโอนเงินไปเลย
ค่ะ
นะคะคือซึ่งในอดีตเนี่ยอาจจะต้องมีการเขียนเช็คเขียนอะไรแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็คือรอ10วันภายใน10วันทำการทางศาลก็จะโอนกลับคืนไปให้นะคะ
อื ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจาก ซึ่งในเรื่องการคืนค่าธรรมเนียมศาลแล้วก็ในการขอคัดถ่ายคำพิพากษานะคะก็คือว่า
ค่ะ
ทางศาลจะดำเนินการให้ พิมพ์คำพิพากษาให้เสร็จสิ้น
ค่ะ
แล้วก็อัปโหลดข้อมูลเข้าในระบบภายใน 15วันทำการ
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งถ้าหากว่าต้องการที่จะขอคัดถ่ายคำพิพากษาต่างๆเนี่ยจะสามารถ ดำเนินการได้หลังจาก15วันทำการใช่ค่ะ
15 วันอืมค่ะนะคะก็เรียกว่าพยายามเต็มที่เลยที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะแล้วก็เอาเรื่องราวของเทคโนโลยีเนี่ยเอามาใช้ในการที่จะพิจารณานะคะคุณผู้ฟังทีนี้คำถามสุดท้ายเลยค่ะคุณวันใหม่คะ
ค่ะ
ในความรู้สึก ของประชาชนทั่วๆไปคำว่าศาลนี้มันค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลกับเขามากมันมีความรู้สึกมันจะไม่ใกล้ชิดเหมือนหน่วยงานอื่นๆ
ค่ะ
คนทั่วไปจะพยายามที่จะห่างเหินจากศาลมากทีนี้มันก็จะลำบากเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาลเองก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิด ศาลจังหวัดตรังเนี่ยมีแนวนโยบายยังไงที่จะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับเขาได้รู้เรื่องของศาลจังหวัดตรังมีการคือเราเข้าใจว่าบุคลากรก็จำกัดนะคะแต่ว่าเรื่องนี้มันก็สำคัญเรื่องของงานประชาสัมพันธ์เรื่องของการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนให้เขารู้สึกว่าใกล้ชิดกับเราเราทำยังไงคะนอกเหนือจากมาออกรายการ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
เนื่องจากท่านประธานศาลฎีกานะคะท่านโชติวัฒน์เหลืองประเสริฐเนี่ยท่านมีนโยบายสำคัญเลยท่านบอกว่านโยบายของท่านก็คือรักศาลร่วมใจ
ค่ะ
รับใช้ประชาชน
อืมค่ะ
นะคะซึ่งทางศาลเนี่ย ก็คือจะ ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการออกจังหวัดเคลื่อนที่
อ๋อไปกับบำบัดทุกข์บำรุงสุขด้วยอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็คือ มีการแจกแผ่นพับมีการบริการให้คำปรึกษาด้วยนะคะ
อืม
ก็คือจะมีบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆนะคะก็คือไปรับคำปรึกษานะคะเพราะว่าจะมีทีมนิติกร
ค่ะ
ลงไปนะคะแล้วก็ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็จะมีน้องนักจิตวิทยาลงไปด้วยนะคะใช่ค่ะ
ค่ะลงไปด้วย นะบางทีก็ต้องให้เขาเปิดใจก่อนที่จะมาพูดคุยกับเราเห็นไหมว่าศาลจังหวัดตรังไม่ได้อยู่เฉยๆนะคุณผู้ฟังค่ะนอกจากจัดสาวเสื้อฟ้าเอาไว้คอยบริการพี่น้องประชาชนคอยตอบคำถามและอำนวยความสะดวกให้ท่านแล้วเนี่ยนะคะเขายังทำงานเชิงรุกด้วยการลงพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปในทุกอำเภอเลยค่ะในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วไปให้คำปรึกษาสำหรับทุกคนที่มีปัญหาด้วย
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากฝากอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็คืออยากจะเรียนให้ทราบว่าถ้าหากว่ามีปัญหาหรือว่าต้องการติดต่อราชการศาลต่างๆนะคะขอให้ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่โดยตรงนะคะ ไม่ทราบจะไปไหนก็คือ1สาวเสื้อฟ้าซึ่งเป็นประตูด่านแรก 2นะคะงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์
ค่ะ อืม
ซึ่งจะคอยให้ความช่วยเหลือกับท่านไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเขียนคำร้อง
ค่ะ
นะคะคำร้องค่าสินไหมทดแทนหรือว่าคำร้องต่างๆคำร้องขอปล่อยชั่วคราวคำร้องต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือ ขอให้ติดต่อทาง ส่วนบริการประชาชนโดยตรงนะคะ
อื มค่ะ
อย่าไปหลงเชื่อกับทางมิจฉาชีพซึ่งในปัจจุบันนี้มีมากขึ้นใช่ค่ะ
เนาะบางทีไปแอบอ้างค่ะ
นะคะ
ค่ะนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือมิจฉาชีพจะฉวยโอกาสในความเดือดร้อนของเราอาจจะมาทำให้เรามีความทุกข์ซ้ำขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นไปที่ศาลเนี่ยมีน้องๆสาวเสื้อฟ้ามีเจ้าหน้าที่แผนกบริการประชาชนและก็ประชาสัมพันธ์ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับท่านนะคะไอ้ที่ไปแอบซุบซิบซุบซิบหน้าศาล
ค่ะ
บางทีฉวยโอกาสเนาะก็อย่าไปหลงเชื่อเข้าไปด้านในก่อนเอาเป็นว่าเข้าไปด้านในก่อน
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ <chuckles>
ค่ะนะคะก็แล้วก็เวลาที่เขามีหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขออกไปตามอำเภอต่างๆอย่าลืมแวะไปที่บูธของศาลจังหวัดตรังด้วย
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่จะมีคนให้คำแนะนำคนที่จะให้คำปรึกษากับท่านนะคะในทุกปัญหาที่ท่านเจอด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะคุณวันใหม่คงนครนะคะนิติกรชำนาญการพิเศษศาลจังหวัดตรังแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังข่าว 9 นาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง ฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net